วันนี้เป็นคิวของ Yaesu FT 2008M นะครับ ก็ส่งมาให้เช็คเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องหน้าจอด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาแก้ไขกันนิดนึงนะครับ สภาพก็ค่อนข้างจะโทรมๆตามปี <laughs> ก็สรุปว่าจอแก้ไม่หายนะครับ ไม่ใช่จอโก่งแล้ว น่าจะเป็นจอขาดมากกว่านะครับ แก้ไม่หายนะครับ แล้วก็หูตึงด้วยนี่ครับ ดูนะครับ ตอนนี้รับไม่ได้นะ ผมจะหมุนขึ้นไปจะดูว่ามันรับได้ที่เท่าไหร่นะโหเริ่มมาละนะครับ ความถี่145นะ มาดูนะครับว่ามันรับอยู่ที่เท่าไหร่ ลบ64 6 dB นะครับผม โอ้โห หูตึงชะมัดเลย เดี๋ยวมาลองปรับแก้กันดูนะครับ ต่อไปเราก็มาจูน Frequency กันนะครับ Frequency Error นะครับ ซึ่งตอนแรกนี่ โอ้โห บวก ไม่ใช่บวก Frequency Error แถวบนสุดนะครับ มันลบไปเยอะมากนะครับ ลบเป็นหลักพันนะครับ อันนี้เราก็ปรับลงมาให้เหลือลบแค่หลักหนึ่งหลักหน่วยนะครับ ส่วน power ดูว่า 48.9 นะครับ ก็ลองไปคำนวณดูนะครับ <laughs> power ส่ง high นะครับแล้วก็ไปปรับกำลังส่งอะไรตามสเต็ปนะครับโอ้ยหัวจะปวด โอ้ยหัวจะปวด โอ้ยงานช้างตอนนี้นะครับ Yaesu FT 2008 นะครับ ที่ว่าอาการหูตึงนะครับ ตึงสุดๆเลยนะครับ ประมาณลบ50นะครับ ตอนนี้ก็ปรับลงมาได้ลบประมาณลบ10แล้วนะครับ อันนี้หยาบๆก่อนนะหยาบๆก่อนนะ หรือว่า squelch มันได้แล้วนะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราต้องมาปรับละเอียดอีกทีนะ ตัวนี้อาการหนักเลยเดียว จอก็ไม่ครบ หูตึงสุดๆ นี่ยังไม่ได้เช็คส่งนะครับ เราเอาภาครับก่อนนะครับเดี๋ยวไปไล่กัน step ต่อไปโอเค คราวนี้เราก็ปรับจูนคร่าวๆแล้วทุกย่านความถี่นะครับนี้145นะ ผมก็จะลอง on squelch นะครับเอ้ย on gen นะครับ145นะ อันนี้ผมจะหมุนลงไปเรื่อยๆ ดูว่าจะตัดที่เท่าไหร่นะครับ ตัดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ Signal Gen นะครับว่าเท่าไหร่นะครับ 100 -122 นะครับนี่ครับ มาแล้วนะครับแคะหูเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวที่เหลือเราก็จะประกอบ แล้วก็เดี๋ยวลองอีกทีหนึ่งนะครับ พร้อมดึงเช็คกำลังส่งด้วยว่ามันออกเท่าไหร่นะตอนนี้ยังไม่เช็คกำลังส่งเลยนะ เพราะว่าตอนนี้โอ้อาการหูตึงนี่ บอกตรงว่าสาหัสเลยนะครับตัวนี้ไม่รู้โดนอะไรมานะครับ ตึงมาก คราวนี้ก็ final แล้วนะครับ ตัวนี้จอเสียนะครับยังไม่มีเปลี่ยนนะครับ เจ้าของยังไม่ได้แจ้งว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนนะครับ <laughs> เพราะต้องหานะครับ อันนี้โอเคเราเช็ค power กันนะครับ high ที่ 145.05 นะครับ 49 นี่49นะครับ49 dB นะครับ49 dB frequency error ก็ตัวบนสุดนะครับ มันสวิงนี้เป็นเรื่องปกตินะครับเพราะว่าตอนจูนเราจะเหลือแค่เลขหลักเดียวนะครับตอนนี้เราถ่ายไปด้วย จูนไปด้วยนะเอ้ยถ่ายไปด้วยพูดไปด้วยนะครับมันก็จะสวิงนิดนึง นะครับ medium 45 dB low 2 41.5 low 1 38.7 นะครับ ก็ต้องเอาไปคำนวณเป็นวัตต์เอานะครับเดี๋ยวต่อไปมาทดสอบทางด้านภาครับ โอเคทดสอบภาครับนะครับในที่นี้เครื่องนะครับผมจะตั้งไว้ที่ 145.05 นะครับแต่ว่า มันต้อง offset ไปที่ บวก 10,000 นะครับเพราะนั้นมันก็จะเป็น 145.06 นะครับซึ่งมันจะไม่ตรงนะต้อง offset ไปนิดหนึ่งนะครับ อันนี้สตาร์ทที่ลบ92ครับดูว่ามันไวเท่าไหร่ นะครับ ประมาณ-22นะครับ-122นะครับ จากเดิมนี่หูตึงมากๆนะครับลบ 70นะครับ-70 dBm นะครับ วันนี้ก็แคะขึ้นมาได้-122นะครับ โดยประมาณ ก็ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ <laughs> ก็น่าจะจบแล้วนะครับตัวนี้
Hotel Sierra 2 Alpha Charlie ความถี่ 145.725 เมกะเฮิรตซ์ Duplex -600 ความถี่โทร 103.5 เฮิรตซ์ยินดีต้อนรับค่ะ